พ้อเห็ดปวกครับพี่น้อง แต่ว่าคือมีดอกเดียว นี่ครับ เห็ดปวกจิกครับ เดี๋ยวหาหมู่มันก่อนครับทุกคน มาพ้อหมู่มันแล้วครับพี่น้อง เอาเก็บแล้วครับ อืม พี่ครับทุกคน บ่ค่อยงามปานใดครับ พู้นครับดอกหนึ่งใต้ เฒ่าแล้วครับ มันเป็นบาน พี่ครับฟังพี่ หากบ่ค่อยยาวปานใดครับ อืม มันยังออกอยู่เนาะครับพี่น้อง เห็นในเฟซเพิ่นเก็บครับ เลย เลยมา เลยมาหาเบิ่งครับ พี่ ดอกอย่างงาม เบิ่งครับ พี่ใส่พี่ครับพี่น้อง ครับใต้พุ่น หักบ่หลายครับ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน ขอบคุณครับลุง สองดอก นี่ครับทุกคน ดอกหนึ่ง ออกห่างๆครับ แต่ทรงสิเริ่มเฒ่าแล้วครับ นี่ครับ ดอกจีดอกหนึ่ง โอ้ย แต่ล่มแล้วครับทุกคน ไปฟังพุ่นครับ เห็นดอกหนึ่ง นี่ขาเพิ่นละ นี่ครับ เพชรหน้าขา พุ่นครับดอกหนึ่งทางพุ่นครับทุกคน นี่ขาเพิ่น ขาเห็ดปวกครับ พุ่นครับดอกหนึ่งทางพุ่น เดี๋ยวเราอ้อมไปฟังพุ่นครับ ว้าว พ่อสามดอกสี่ดอกก็ดีใจครับทุกคน นี่ครับ แต่ทรงเพิ่นสิเฒ่าเบิดแล้วนะครับ เฒ่าละ นี่ก็เฒ่าแล้วครับ คนบ่รู้ว่ามันออกเนาะ <laughs> เบิ่งทางพี่ครับ พุ่นทางพุ่น อยู่เหงาพุ่นอีกดอกหนึ่งครับ ออกห่างอีหลีครับพี่ ดอกงามงาม ทุกคน แข็งๆนะครับดอกนี้ เห็ดปวกจิกนะครับ จะหาเบิ่งนำกันครับว่ามีอีกบ่นะ ออกห่างห่างอีหลีครับ บักอย่างห่างเลย หม้องละดอกสองดอก เดี๋ยวไปเบิ่งหาอ้อมเบิ่งครับ น้องพ่อเห็ดข้าวแป้งครับทุกคนนี่ ขาวขาว แซ่บคือกันครับเห็ดข้าวแป้ง แต่ว่าเห็ดปวกยังบ่ทันได้พ้อ น้องพ่อเห็ดปวกอีกครับทุกคน เห็ดปวกดอก นี่ครับ เห็ดปวกดอกแห้งๆ พี่ครับอีกสามดอกสี่ดอก ดอกน้อยๆครับ เด็ดเอาแต่ดอก อยู่ใต้เงาไม้เนาะ นี่ครับ งามอยู่ครับ แข็งๆ ผมเห็นอีกดอกหนึ่งครับ สองดอกข้างใน ได้หาเบิ่งหมู่ มีหมู่บ่ นี่ครับ ดอกแข็งๆนะครับทุกคน กล้องมันน่ะบ่โฟกัส บ่หลายครับ เดี๋ยวลองหาเบิ่งก่อน นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกบานแล้วแต่ขาแข็งแรงครับ คือออกหน่อยแต่บุอันนี้หม่องใหม่นะครับ คนละหม่องกับที่เราเก็บหม่องแรกเลย นี่หมู่ใหม่